สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada ครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 22 นะ 22 นะครับ เมษายน 2568 นะครับ 68 นะ ครับ คือ ชมเลยนะครับชมเลยเนาะ บางทีมันก็ติดขัดนะโปรแกรม ติดขัด โปรแกรมรวนใช้งานเยอะ0 กับ 1นะครับ0 กับ 1นะ0 กับ 1นะครับ4 5 6 7 8นะ ชุดวินนะครับชุดวิน ส่วนชุดเจาะก็ชุดเจาะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะบอกไว้ก่อนมันจะเข้า เป็นบางครั้งเท่านั้นนะครับไม่ได้เข้าตลอดนะชุดเจาะนะ1 4 4 1 1 5 5 1 1 6 1 1 7 7 1ครับ 2 4 0 4 4 0 0 5 5 0 0 6 6 0 0 7 7 0 0 8 8 0นะครับ มานี้นะ ตามนี้นะครับเกิดออกแคปหน้าจอไว้นะครับ ออกบ่าย 3:45นะครับของทุกๆวัน ทุกๆวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดสักทีเลยลาวสตาร์นะครับ โชคดีโชคดีครับดีครับ